ต้องตัดสินใจนะว่าจะเลี้ยวทางไหน ไปทางนี้ชั้นธุรกิจ
ดูเป็นนักธุรกิจเลยอ่ะ ไม่
ตอนนี้พวกเรามาถึง
เอาตัวถ่ายรูป
ที่ <laughs> ตอนนี้อุณหภูมินี่บอกเลยว่าสบายๆเหมือนเมืองไทยเลย
ใช่
เนี่ยอากาศ
แดดเปรี้ยง
แดดแบบเปรี้ยงๆเลยอ่ะ
ก็คิดว่ารอบนี้ก็คง มีพลังล่าปลานะเพราะว่าเราสดชื่นมาก
โอ้เรานอนมาแบบนอนมาต้องบอกว่านอนมานะ
แล้วมาถึงก็ไม่หนาว
มาถึงก็ไม่เย็นมากไม่ทรมานมากก็ยี่สิบเจ็ดองศาก็กำลังดี
ก็ เหมือนอวดรวย
ใช่แต่จริงๆแล้วไม่มีตังค์
แต่ว่าจริงๆแล้ว ไม่มีตังค์ เพราะตัว
<laughs>
business มันห่างจากตั๋วธรรมดาแค่
ประมาณร้อยเดียว แม่งมาซื้อช่วง
<laughs> ไม่รู้โปรโมชั่นอะไรของมัน
ไม่รู้โปรโมชั่นอะไรซึ่งฤดูนี้มันแพงอะ
ไม่มีใครบิน
ธรรมดาก็แพง business ก็แพงกว่าอีกนิดเดียวเอง
ก็เลยมีโอกาสดีๆนะครับได้ลองใช้ชีวิต
เออมันไม่เมื่อยเนาะ
ใช่ไม่เมื่อย
แล้วถามว่ามันนั่งแบบ
ถามว่าติดใจไหม
ติดใจ ติดติดตังค์ไหม
<laughs> เยอะเลยอะ
ต้องบอกว่านี่เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งพวกเราก็จะบ้าบอไปเป็นนักธุรกิจแล้วเนี่ยเพราะว่ามันมันไม่ลงมามันไม่เหนื่อยเลย
ใช่ เคยตัวไงเคยตัว
เออมันไม่เหนื่อยจริงผมเข้าใจแล้วว่าทำไม นักธุรกิจเขาถึงต้องบินแบบนี้เพราะว่ามันไม่เหนื่อยเราได้ทำงานต่อได้เนี่ยมันคึกคืนเหมือน
เพราะว่าเขามีแรงทำงาน ใช่
ฟีลลิ่งเหมือนบินไปแค่เชียงใหม่เลย ไม่ได้รู้สึกเหนื่อยอะไรมากมายหกชั่วโมงเบาๆ
เมื่อวานยัง
เมื่อวานยัง
เป็นกรรมกรแพ็คปลาอยู่เลย
วันนี้เราก็เตรียมลุยครับตอนนี้พวกเราอยู่สนามบินนาริตะก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่ง
เรื่องที่น่าตื่นเต้นรอเราอยู่นะที่อีกนิดนึงเราจะเดินฝาก
จะตามไป สงครามนี้อีกยาวไกล
ฝากติดตามด้วย
ครับผมบ๊ายบายครับ ของเราพาสิบเอ็ด
Yamanote Line, the Ichinomiya Line, the Takasaki Line, the Joban Line, the Ginza Subway Line, the Hibiya Subway Line, and the
ตอนนี้เรา อยู่อุเอโนะครับ หิวข้าวมาก
มันร้อนมากเลยอ่ะ
เราไปกันสองคนครับโมโมซัวๆเพราะเราตัวจริง ต้องบอกเลยว่าตอนนี้พวกเราหิวสุดๆ
ก็สำหรับไม่ไม่ทิ้งประเพณีของการ on tour พวกเรานะครับ ก็มีการรีวิว
ใช่ รีวิวร้านอาหาร
ของกิน
ต้องบอกว่าใครมาอูเอโนะเนี่ย จะมีราเมงร้านหนึ่ง
เอาสำหรับ ผมแนะนำเรื่องเรื่องนี้สำหรับวัยรุ่นทุนน้อยดีกว่านะ
อ่ะ
สำหรับพี่ๆที่มีมีสตางค์ก็
ร่ำรวยก็ไปกินเนื้อปิ้งเนื้อย่างกันแต่เราเป็นวัยรุ่นทุนน้อย
ใช่อ่า ร้านนี้พิเศษ
ราเมงเนี่ยถ้วยหนึ่งประมาณสักแปดร้อยเยน
ใช่
แต่พิเศษกว่านั้นคือ
ไอ้อย่าเพิ่งบอก <laughs> เดี๋ยวดูหน้าร้านก่อนดูหน้าร้านก่อน
เดี๋ยวเราไป ดูดูนะ
อ่า ตามหากันเองครับ อยู่ในตลาดเวโนะครับ
อยู่ในตลาดอุเอโนะครับ เดี๋ยวความพิเศษของเขาเดี๋ยวเรามาดู
อ่าพิเศษยังไงวัยรุ่นทุนน้อยทำไมต้องต้องมากิน
ทำไมกลุ่มวัยรุ่นทุนน้อยต้องมากินร้านนี้
ที่นี่
เพราะว่ามันมีของดีเดี๋ยวเราไปดูกัน
ใช่ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูครับ
ตามนั้น แล้วก็ไปนั่ง อ่า เรานั่งมุมๆเลยดีกว่า อันนี้เป็นแบบร้านเฉพาะแบบไม่ใช่นักท่องเที่ยวคนญี่ปุ่นเนี่ยมานั่งกินกันตึ้มเลยครับ เพราะว่าเขามีอะไรดีเดี๋ยวเรามาดูครับ มอสออกมาแล้ว
เดี๋ยวดูขั้นตอนการสั่งพี่อันนี้ตังทอนที่ลืม
ไม่ลืมให้มึงหยิบนะ อืม
ยอละไกแปลว่า เส้นนิ่ม
เส้นนิ่ม
อ่า
หรือซอฟต์นี่เอง
แล้วก็มี อยากรู้ไหมว่าเส้นแข็งแปลว่าอะไร
เส้นแข็ง
แป๊บนึง
เส้นแข็งเดี๋ยวเปิดโทรศัพท์ก่อน
ฟุตะ
ฮะ
เดาเดาก่อน <laughs> ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย
ฟุตะฟุตะ
เฮ้ยมันมีสามระดับนะพี่
เออเมื่อกี้เขาบอกว่า hard mini hard แล้วก็ soft
โอ้โห อ่อน นี่ดู พุทฟุสึ
รู้สึก
นี่เป็นแบบเอาเอาแบบประมาณกลางๆถ้าคัดไตนี่ประมาณ
แข็งเลย
ไม่ใช่ แข็งดิ <laughs> ประมาณอัลเดนเต้
อีไตแล้ว เออ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวมาดูซ้อมไปละซ้อมไปละ
เดี๋ยวมาดู จัดไปไอเนี่ยเด็ด เนี่ยบอกเลยว่าใส่เข้าไปนะ มันดูหยุยๆหน่อยแต่มันกินแล้ว the best
เดี๋ยวเรามากินให้ดู เอายัง
ใช่ และแล้ว
มาถึงละ
ก็มาแล้ว
แต่จริงๆเรายังไม่ได้บอกว่าร้านนี้พิเศษยังไงนะ
ใช่ครับโอ้โหแต่มันแบบนะ อันนี้คือน่ากินต้องสั่งเหมือนกูเลยนี่
น่ากิน เออก็เราสั่งเยอะทุกทีอ่ะ
วัยรุ่นทุนน้อยผมบอกเลยว่าอันนี้เจ็ดร้อยแปดสิบเยน
ใช่แล้วที่
เดี๋ยวดูครับมันจะพิเศษยังไง
พิเศษเอาเฉลยยังเฉลยยัง
นะยัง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 
เฉลยยัง อีกใจหนึ่งอีกใจหนึ่งนะ
เดี๋ยวเราค่อยเฉลยว่าร้านนี้วัยรุ่นทุนน้อยต้องมา
โอเค ใช่
ไป กินก่อน
หลายๆคนถามว่าราเมงกินยังไงอะพี่
ครับไม่ต้องรู้อะไรมากครับเขามี ที่อะไรก็ใส่แม่งเลยอันนี้งาเฮ้ยมันไม่ได้หมดอ่ะ
<laughs> พยายาม อันนี้ครับกินแบบมหาชัย
ที่ ที่บดบด ที่บดบดไปไหนวะ
ใส่งาแล้วไงต่อพี่
ใส่งาใส่พริกไทย ที่ขาดไม่ได้ครับที่ผมบอกครับนี่ครับผักอะไรไม่รู้แต่แม่ง โคตรอร่อยเลย เขาใส่กันเท่าไหร่ไม่รู้แต่เราต้องใส่แบบ บึ้มบึ้ม ใส่มันบึ้มบึ้ม อร่อย
อืม
เนี่ยใส่บึ้มบึ้มเลย
ดูใกล้ๆนะครับลักษณะคล้ายๆกับ
แม่งเหมือน แบบ
พอพอยังเหลือใช่ไหม
มันอร่อยนี่
ขิงดองขิงดองใส่ไหม
ขิงดองใส่เป็นพิธีแล้วกัน
อืม
เดี๋ยวเขาจะหาว่าไม่ใช่คนญี่ปุ่น
รับเส้นได้เลยกระเทียมอะกระเทียม
ต้องใส่ด้วยเหรอ
ก็ไม่รู้
ใส่แม่งทุกอย่างเลย
อามี
นี่อะไร
อะไรอีก ขิงขิง
ขิงก็ต้องใส่หน่อย
ขิงไม่ดอง
ไม่ดองก็ต้องใส่ พริกไม่เอาเผ็ด <laughs> ไม่แดกเผ็ด
แม้ซุปซุปข้ามพาน้องทุกเลยนี่
แล้วก็คนๆไป เฮ้ยตะเกียบไปไหนวะ คุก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 นะครับ
นั่น
สด
ปื๊บเข้าให้ นัวไหม
The best เติมนัวนัวนัว
นัวไหม ผักดองผักดองหน่อยผักดองหน่อยให้เขาดูว่า อือหือ คือผมบอกเลย <laughs> ผักดองเนี่ย
นี่เส้นผมสั่งแบบซอฟต์
อืมนี่ยาวาระไก่
ๆตามมารยาทก็ยังดัง
อืม หมูว่าหมูหมู
ให้กูแดกหมดจานเลยมั้ย
เนี่ยเป็นไงเป็นไง
โอ้ย โอ้ย
อันนั้นอิชิตัน เฮ้ย สำหรับการกินเทคนิคการกินนะครับ ต้องกินให้เหลือน้ำกับหมูไว้
ให้เหลือน้ำกับหมูไว้เยอะ
เพราะว่าเราจะเฉลยแล้วว่ารุ่นทุนน้อยทำไมต้อง
ๆวัยรุ่นทุนน้อยต้องทำไง
เพราะว่ารุ่นทุนน้อยต้องขอเส้นเพิ่มได้ร้านนี้เขาจะมีทีเด็ดถึงตรง
อ๋อ
ขอเส้นเพิ่มได้ฟรีครับ
อันนี้คือเส้นฟรี ได้อีก แต่เราต้องอย่ากินน้ำซดเยอะ ให้มันเหลือไว้
สมิมาเซง
นี่
เออไคตามะคุดาไซ อิโตสึเยาละไกให้
อ่า นี่ครับเขาก็บอกว่า เราต้องการเติมเส้นใครตามมาบอกว่าเติม
ไคตามะแปลว่าอะไร เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูไกลละ
เติมเส้นหน่อยเออ
เนี่ยอิ่มคุ้ม เนี่ยท่องมาฝึกมาเพื่อการเติมเส้นอย่างเดียวเลยอะ เรโดมา
นี่
นี่ฮะ
นี่ครับ ไทตามะ
เส้น นี่ก็คือหนึ่ง หนึ่งอะไรนะพี่หนึ่งจานนะครับต่อเหมือนเราได้กินราเมงสองถ้วย
หนึ่งจานครับ สองถ้วยแต่ราคาเดิม
ด้วยราคา เจ็ดร้อยแปดสิบเยนเท่านั้น
เห็นไหมครับวัยรุ่นทุนน้อย
ใช่
ตามหาได้ครับร้านนี้เนี่ยเราเติมไปก็กลายเป็นเหมือนราเมงชุดใหม่
นี่ แต่งไปแต่งมาก็เหมือนอีกจานหนึ่งเลย <laughs> นี่เติมไหมของพี่เติมไหม
เออเติมไปก่อนแหละ
แล้วก็
<laughs> ล่วงหน้าไปแล้ว
เดี๋ยวขอตัวกินนิดนึง
ครับ
กำลังง่วนเลย
ก็อย่าลืมนะครับไทตามะ
ไทตามะ
จำไว้ให้ดี
ร้านนี้ตามหาเอาเดี๋ยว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 ค่อยไปพูดปิดปิดรายการ
ครับ เดี๋ยวค่อยบอกอะไรรายละเอียด กันเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับวัยรุ่นทุนน้อยผมแนะนำร้านนี้เลย
ใช่ครับ
นี่ดูชื่อร้านดูหาเอาเอง
เป็นไงบ้างครับ น่ากินไหมครับ
โอ้อิ่มแบบ
เดี๋ยวจะลงคลิปนี้สักเที่ยงคืน
เออให้ไปทรมานคนหิวทรมานคนหิว
<laughs> ใช่
ต้องบอกเลยว่าจริงๆเขาเพิ่มได้สามก้อนนะครับ
ใช่ใช่ครับก็อยู่ที่เราไหวหรือเปล่า
แต่พวกเราเนี่ย ใช่ไหวไหม คือน้ำเหลือน้อยเนี่ยเขาก็ให้
ก็ถือว่าเรารอดไปอีกมื้อนะพี่
ใช่ก็เจ็ดร้อยแปดสิบเยนแต่กินไปประมาณสองถ้วยแล้ว
ใช่สำหรับการเดินทางที่ต้องลำบากตรากตรำประหยัด
ประหยัดงบๆหน่อยเราก็ไม่มีปิ้งย่างอะไรหรูหรามากมายก็โอราเมง
ออม ใช่ เพราะเราต้องมีหน้าที่ไปดูปลากันอีก
ใช่สำคัญเลยเอาเงินไปซื้อปลาเยอะ
และสำคัญเหนือสิ่งใดนะครับ นี่คือสิ่งที่เราเก็บมาฝากพี่น้องครอบครัวอัพมหาชัยโค่ยและสระบุรีโค่ยของเรานะครับ
ใช่ครับก็ฝากไว้ครับพี่น้องมหาชัยโค่ยสระบุรีโค่ยหรือว่า
ใครมาอุเอโนะ โค่ย
ลูกค้าอัพทุกคน
เล็กโค่ยใหญ่อะไร
ทั้งโค่ยเล็กโค่ยใหญ่นะครับ <laughs> ก็
<laughs> ก็สามารถมาทานได้
นี่ครับด้านหลังร้านนี้
เอ่อจากข้างหน้าอยู่ปากซอยนิดนึงนะครับ ส่วนซอยไหนเนี่ยหาเอาเอง
ซอยไหนไปเดาเอา
<laughs> ตามลายแทงกันมานะครับสำหรับ
หาอะไรแทงกันเองนะครับเพราะว่าเราส่งกันบ้านเรียบร้อยแล้วนี่ดูป้าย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 ร้านไปร้าน
อ่าอ่า ครับ
อ่าหากันให้
ยังไงก็ฝากติดตามการเดินทาง
เดี๋ยวเจอพวกเราใหม่ครับ
บ๊ายบาย
ร้านรอบหน้าเป็นร้านอะไรเดี๋ยวรอดู ไป เราเราเดินทางต่อไปไป